วิววันนี้เรามากิน ลาบงัวพี่น้องแมงวันลาบงัวไข่ขาว ไข่ข้าว ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เมนู ปิ้งโครงไก่ เมนูแต่ละเมนูนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แต่ลาบงัวพี่น้องลาบงัวไม่ถูก พูดบิว แบบ ก้อยขม ก้อยขม ไข่ขาว อยากกินไหม You want to look? <laughs> เดี๋ยวหัว เอ้า มูเป็ดโต Only here but have not baby inside. เอ้ามันไม่ใช่ ออกมาโพบิเลยมาโพบิเลยมา โอกาสกิน กินมากเชียงอยากกิน ลาบง่วง ก้อยขม ได้ กินแบบน่ารักน่ารัก ครับ อยู่บาท เจนบาท ฝรั่งงงปิ้งไก่ กิน สองคำ สองคำเท่านั้น ก็พอ สองคำเท่านั้น ทูกระนุกพอมี สองคำ ผัก ผักกาดหิน กินแบบไทยอะ ฝรั่งนี่บ่อยากสิมาใกล้เลย คำที่สอง แบบ ผักกาดดอง คำสุดท้าย สาม ขม ขมทั้งขมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คำสุดท้าย กรอบ กรอบครับ